โอ้ปลาใหญ่เลย
เปิดบาดมือเด้อน่ะ
ปลาทูไง ที่สองครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเด้อครับผมมื้อนี้ก็มองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับ พบพ้อกันอีกแล้วเนาะกับเพื่อนๆมื้อนี้ก็สิพา เพื่อนๆนะครับมาคลายร้อนนำกันนะครับก็คือ เดี๋ยวจะมาเบิ่งนะครับว่า ในสาหน่วยนี้นะครับจะมีปลาบ่นะครับ เดี๋ยวต้องลองหว่านเบิ่งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาหว่านแหนำกันเด้อครับมื้อนี้ก็อากาศประมาณ แดดร้อนๆนิดนึงนะครับ ก็ เวลาประมาณสัก บ่ายสี่โมงครับประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ จังใดก็ต้องมาให้กำลังใจ เด้อครับ สิหว่านแหนี่ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศรอบๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆเอาบรรยากาศ อ่า พื้นที่บ้านเฮานะครับปลามันปลาอ้อยนะครับทุ่งไร่ทุ่งนานะครับมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะ นะครับ เบิ่งเอาครับเพื่อนๆ โอ้นะครับ ยามนี้ก็เข้าสู่ ผ้ามีนาแล้วเนาะ หน้าร้อนนะครับเริ่มเข้ามาแล้ว เดี๋ยว ฮอดฤดูกาลหน้าร้อนก็สิ ร้อนร้อนครับเพื่อนๆยังดีนะครับมีทิวก่อไผ่นะครับ แนวก่อไผ่นะครับ เป็นแนวคลายร้อนให้นะครับ เดี๋ยวเบิ่ง อันซ่าหน่วยนั้น บ่มีปลาเท่าหน่วยนี้นะครับเพื่อน แต่ว่าสิหว่านได้ดี บ่ได้นี่อีกเรื่องนึงครับเพื่อนๆรอชมเด้อครับเดี๋ยวไปหว่านกันเลยครับเพื่อนๆ
อันนี้แง่ง
ว้าว
ย่างน้ำปลาให้บุ่มกินแล้วตูตูกินแล้วกินแล้วกินแล้ว
ติดบ่
ย่างน้ำปลาโดยถูต้องย่านน้องเว้ย
บ่ได้หว่านโดนแม้มันจังหวะบ่ได้
ลงไปลงไปมันที่ออกแขกวัน ไปบุ่มบุ่ม
มันจะไปใกล้น้ำเด้อ
มันได้ตัวกินแล้วตัว
ปลาเอาปันรถลงไปเลยปานหาไปใกล้
ถ้าปลานิลมันบ่ค่อยเก่งปานใดดอก
เอาอันถ้าก็ว่าอันนั้นเอาเชือกไว้แล้วก็ดึงมันขึ้นมาที่ใส่บันนี้
บ่มันอันนั้นเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้
ไปทำอะไรไปทายมันได้ไม่ได้
เอาคุณต้องเอาเชือกยาวๆสิแล้วก็ดึงขึ้นมา
บ่มันบ่ได้แบบนั้นน่ะ
มันเรียกว่าสายบันได
มันคนละแบบ
อู้
ติดแล้วดิอิงนี่ติดแล้วเด้นี่
บอกตูไงเลย
ป๊าดพี่พี่นะตัว
ติดแล้วเด้นี่
แม่งบานหนึ่ง
ขีดขีดินตอนนั้นมันเลยขึ้นมาได้แต่
ลุดลุดแล้วแสดงบ่นี่
ให้ปลาแล้วบ่ทันลุกแล้วลุกนั่นละ
อิงท้ายมาเด้อ
จ้า
ลึกลึกบ่ครับนี่ ลึกบ่
บ้านลึกนะตัว
ละถ้ามันละน้ำแล้วน่ะ
โอ้ยตีนแหอยู่ผิดตัวนี่
หรือก็อยู่หันละตีนแฮถึงนึงก็พูดพุ่น
พี่หญิงกาลงไปบ่
โอ้
บ่ย้าน
มันบืนออกไหม
ว้าว
ก็น่ายแท้
ถ้าเอา ถ้าหนึ่งงุ่มมันอยู่มันบืนออกแล้วอะไรอ่ะ
นี่
งุ่มมันพอแหก่อนแน่
อืม
กูกล้าไป
มาเอาเกงสีดำมาได้บัดนี้สีขาวได้บัดนี้
อ่ะ มันตื่น
อืม
ตื่นตื่นมาหน้าตั้งน่ะโอ้พี่
อุ้ยอันนั้นไปเงี้ยปากหมา
รุ่นไป
โอ้ยคือบ่สู้แน่วะ
ให้มันไปไกลๆเลย
อืม
คือบ่วะ
ค่อยๆจมได้น่ะ
เนี่ยหันละอยู่เนี่ยหันละ
พี่ยิงโลลูกบ้านน่ะ
หึ
ลูกบ้าน
ปลาบกคักจนไม่ได้สูบ
อืม
พี่ท่าเฮาลงไปดิ
กิน ไม่ได้สูบทอดปาก
บ่ลึก บ่เป็นหยัง
โอ้ยลืมเอาหมวกมาว่าอิง ว่านเหจังไหนว่านเป็นยาวๆอะ
งานลงไป
อันจับหัวอันจับอันอันหัวมันแล้วก็ดึงขึ้นไปได้บ่
ใช่อยู่
เลยงุ้มให้นัง
แม่กี่ตกลมค่ะ
โอ้ยคือมิดแท้
ถ้าบึมๆอยู่มังหันนี่แม่
บ้านมันโตใจ
แต่บอกว่าเฝ้าลงเฝ้าลง
เนาะ ซาโพดเนาะ
โอ้จะไปงุ้มอีหยังแท้ที่สิดึงขึ้น
มันดึงขึ้นบ่ได้มันมีเหอะจังวะ
น่ะเห็นไหม
เป็นหยังว่าสิดึงขึ้นบ่ได้ อย่าน้ำบ่ตื่นไปได้กับไปกุ้ม
อ๋อ
โอ้ยอยู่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 
โอ้
ไปยังปะนิ่นวะ
โอ้ โอ้
เปียวๆมันกลม
เอีย
โอ้
ๆฮะ
ปลาดุกใหญ่
ป๊าด
โอ้บักใหญ่เลย
อย่ามาบาดมือเด้อน่ะ
ปลาดุกใหญ่
กำคอมันขึ้นมา
โอ้อยู่อยู่ เอาบ่ปลาดุก
อืมได้ไปก็เอาตัว
มาโหลด
แม่อยากเบิ่งอ่ะ
เดี๋ยว โอ้รัดท่านพอดีเว้ย โอ้ปื๊ด
นักดิ
บ่มันดิ้นแห้ง
น้ำมันแห้งไปแล้วแสดงว่าน้ำมันลึก
พี่ยิงตอนหน้าน้ำซ้ำไหน
อุ้ยก็มันหลุดตาแหพอดี
หึ
ตอนหน้าน้ำซ้ำไหน
มันหลุดตีน
ขึ้นฮอดกอไผ่พู้นล่ะเห็นบ่พู้น
โอ้
เดี๋ยวมันพังจวดออกมาอย่างไร มันมันแม่นนะปะกอเองมันทางของน้ำ
โอ้
ได้บ่อิง ได้บ่ เอากระคู่มา
แม่ปะกะกูเด้
เดี๋ยวเอาไปใส่ เขาอยู่น้ำมือ นี่น้ำบ่ละ
นี่
เดี๋ยวล้างก่อน
เอ้ยน่ะออกใส่คู่หน่อยนี่ไป
บัว
เออเอาใส่นี่ก็ได้ไปให้มันอยู่ในน้ำจะเทจะเทจะเทเออ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ให้ปลาอยู่ในน้ำจะมา
โอเค
โอ้ยนะ
เอา นี่ครับเพื่อนๆหมาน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 
แม่อีแม่พูด
หมานหมานหมาน เทียแรก เออ
ว้ายบ้าบ้า
เฝ้าเฝ้าขึ้นไปเฝ้าขึ้นไปเลย เออตัวที่สองครับเพื่อนๆ
อยาก
หมาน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 
เอ้ย
ตัวที่สอง ปลานิลปลานิล จอย
ยังว่าพี่ไก่ปวดว่า
อยากเล่น กูอยากเล่นน้ำ
โอ้ ครับเพื่อนๆผลงานมือนี้นะครับผม นี่ครับ ได้ ปลานิลนะครับกับปลาดุกนะครับ อืม นู่นปลาดุกอยู่ข้างในนะครับ เทน้ำออกหน่อย โอ้นะครับ ปลาดุกนะครับกับปลานิลนะครับใส่ แบโล่ครับ แปดขีดนะครับ มือนี้ก็ถือว่ามันมันอยู่ครับเพื่อนๆมันอยู่ครับ นี่นะครับมันอยู่กับ สาใหญ่เติบครับเพื่อนๆโอ้ ก็ได้ม่วนนะครับสนุกสนานนำการตึกแหนะครับมื้อนี้ ก็นำภาพการใช้ชีวิตนะครับท้องถิ่นบ้านเฮานะครับ บ่ว่าแต่ การใช้ชีวิตในในแง่มุมใดนะครับก็ มีความสุขนะครับสำหรับบ้านเฮานะครับ นี่ก็เด็กๆนะครับก็ปั่นจักรยานนะครับสนุกสนานครับ นี่เดินนะครับ เดินหญ้านะครับเลี้ยง เลี้ยงกล้วยนะครับอยู่ทั้งพูดนะครับ นะครับ น้องพาวก็ได้ปั่นจักรยานเล่นนะครับในเดือนครับกับหลานๆนะครับ นี่ก็ห่างจากตัวบ้านพอสมควรนะครับประมาณ หกกิโลนะครับจากจากบ้านนะครับ อันนี้ ออกจากบ้านสวนมาก็ไกลเติบนะครับเพื่อนๆ อ่าจังไดนะครับเพื่อนๆก็ฝาก กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจในเด้อครับผม กับการ ทำคลิปนะครับ สิ ไปต่อบ่ได้นะครับถ้าบ่มีนะครับเพื่อนๆนะครับคอยสนับสนุนนะครับคอยให้กำลังใจนะครับ จังใดก็ฝากนะครับ มองมุมใหม่กับ Prasert Th นะครับ ช่องน้อยๆนะครับไว้กับ เพื่อนๆนำนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ ลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ เป็นปลานะครับที่ว่าไปหว่านแหมานะครับเพื่อนๆก็เอามา ขึ้นเตาย่างเนาะครับได้สองตัวครับ <laughs> ประมาณปานใดแต่ก็พอได้กินนะครับ อันนี้ก็เอาปลานิลมาย่างนะครับกับ ปลาดุกนะครับปลาดุกนี่ตัวนี้ปลาดุกครับเพื่อนๆนะครับ มาฮอดกับค่ำแล้วนะครับก็ เป็นตาแซ่บอยู่ครับเดี๋ยวจะตำน้ำจิ้มพริกอ่อนนะครับ แซ่บๆนะครับ กินข้าวแลงนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณมากครับ